Molly สิบสอง ราศีเสริมพลังชีวิต ราศีกับสีผมสัมพันธ์กันอย่างไร ง่ายๆ ก็แค่ทำแล้วสนุก สบายใจ ทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วมีพลัง เท่านี้ Molly ก็ยินดีทำให้เพื่อนมีความสุข ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ราศีแห่งผู้นำ มุ่งมั่น มีอำนาจและทรงพลัง เป็นคนที่ตั้งใจจะทำอะไรแล้ว จะทำให้ได้จนกว่าจะสำเร็จ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ให้ความสำคัญกับงาน เงิน มากกว่าสนใจเรื่องความรัก สีผมเสริมพลัง โทนสีเทา ชมพู บลอนด์หม่นดิบชมพู เป็นสีผมที่ช่วยเกื้อหนุนการงาน การเงิน ควรเป็นสีโทนสว่าง ที่นอกจากจะทำให้ใบหน้าของคุณดูสว่างและทรงพลัง ก็ยังทำให้ดูอ่อนโยนด้วยเช่นกัน ส่วนความรักเป็นเรื่องของเหตุผล ที่หากเข้ามาช่วยให้การงานการเงินของคุณดีขึ้น คุณก็จะถนอมรักษาเขาไว้ ให้อยู่กับคุณไปนานๆ เข้าไปดูวิธีทำสีผมโทนสีเทา ชมพู บลอนด์หม่นดิบชมพูได้ที่ช่อง YouTube Molly Beauty Care อี พี ยี่สิบหก หรือ แอดไลน์ at Molly Beauty Care เพื่อรับไฟล์ พี ดี เอฟ สีผมตามราศีครบทุกราศี